หายนาน สาม เดือน ไว้ผมยาวอาศัยอยู่ในวัดป่า เปิดบ้านโป๊บ ธนวรรธน์ ชีวิตหลังจอ ใส่เสื้อยืดรองแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ โป๊บ ขึ้นแท่นพระเอกฮอตติดดินไปแล้วเรียบร้อย หลังมีภาพหนุ่มโป๊บ ธนวรรธน์ วรรธนะภูติ ในชุดลำลองสบายๆ แว้นมอเตอร์ไซค์ พอถูกถามถึงเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่า ก็ไม่ได้ติดดินนะ ผมมีบางอย่างที่ไม่ได้ติดดินเหมือนกัน พอดีโมเมนต์นั้นหน่วยนั้นอยู่แถวหน้าบ้าน จะเดินไปก็ไกล ร้อนด้วย จะขับรถไปก็ดูวุ่นวายเรื่องที่จอดรถ เลยเอามอเตอร์ไซค์ไป ใส่ชุดอยู่บ้านคิดว่าเย็นแล้วจะปิดคูหาแล้วคนน่าจะน้อย คิดแค่นั้นเลยออกไป ทุกคนทักทายเราหมดเลย ใช่ ผมก็งงเหมือนกัน พอผมไปถึงผมก็ก้มหน้าก้มตาเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเขาบอกหมายเลขผมเลย คุณโป๊บลำดับนี้เลยค่ะ เขารู้ว่าเราอยู่ในเขตนี้มั้ง คนที่นั่นเขารู้ว่าเป็นผม น่ารักดี รู้สึกอย่างไรที่มีคนชมว่าเป็นพระเอกติดดิน ตลกดี เพราะเราไม่ได้ตั้งใจ ขับรถก็ขับ ไม่ได้ว่าทำตัวติดดินหรอก เป็นจังหวะที่ตลกเฉยๆ ก็มีคนแอบถ่ายรูปได้นะไปแบบเงียบๆแล้ว ปกติเวลาไปวิ่งไปเตะบอล หรือว่าไปซื้อของที่ตลาด ผมจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไป กลายเป็นสายแว้น สะดวกดีไง ซอยบ้านผมเวลารถสวนกันค่อนข้างลำบาก ถ้าจะขับรถคือต้องไปไกลๆเลย ไปใกล้ๆผมจะขับมอเตอร์ไซค์มากกว่า แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของโป๊บ ธนวรรธน์ พอเจ้าตัวนั้นหายไปนานถึง สาม เดือน ด้านคอมเมนต์ส่วนใหญ่แล้วคือเป็นการบอกคิดถึง และต่างสงสัยว่าโป๊ปยังสบายดีใช่ไหม คอมเมนต์อาทิเช่น ลุงหายอะ แงก จะไม่ยอมใจอ่อนออกมาพบเจอกันบ้างเลยหรอคะ ละครไม่มีให้ดู ออกมาเจอกันทางไอจีบ้างก็ดีนะคะ ในที่สุดก็มีความคืบหน้ามาให้ได้ชมกันแล้ว พอที่หนุ่มโป๊บหายไปหลายวันนั้น เพราะไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมนั่นเอง